แต่อย่าตามผิดกลุ่มก็พอ
กูต้องตามมึงพวกกลับด้วยกันเลย
ไปเติมน้ำมันก่อนพี่วิทย์ ไปเติมน้ำมันก่อนเขาจะออกกันแล้ว พี่วิทย์ เห็นเขาบอกจะออกไปเทพารักษ์กันอ่ะ เขาจะออกกันแล้ว พี่ผมน่าจะไปเข้าเทพารักษ์กับพวกพี่เขานะพี่อาจจะไม่ได้ไปด้วย
ได้อาทิตย์หน้าอะไรยังค่อยว่า
ได้พี่ได้ครับ
เขียนบอกว่ามีกิจกรรมอะไรไปเที่ยวไหนกัน
ได้พี่สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเข้าทางเทพารักษ์กันนะผมรอบนี้ เริ่มออกกันแล้ว ไม่รู้ว่าแบตโกโปรผมจะหมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ออกแล้ว พี่สันออกอย่างวันนี้ เราไปกลุ่มนี้ปะเนี่ย พี่วิทย์อ่ะ พี่วิทย์อ่ะ พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตาม เขาบอกไปกลับรถนี่ พี่กลับพี่ตามไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละไม่เป็นไร
พี่วิทย์ไปไหนอ่ะพี่วิทย์อ่ะพี่วิทย์อ่ะ พี่ฟอร์ซ่ากับพี่อาร์ตอ่ะ
ขับพอถามเหรอ ขับไปนู่นเมื่อกี้ขับไปนู่นนี่
กับพี่อาร์ตอ่ะนะ เอ้าพี่อาร์ตกับพี่เนี่ยพี่อาร์ตกับพี่วิทย์อ่ะ โอ้เราจะตามทันไหมวะทางไหนเนี่ย ไปแล้วพี่ อ๋อ มาโผล่ไหนกันเนี่ย ถนนโคตรเมื่อยอะขี่โคตรยากเลยอะ ถนนขี่อย่างยาก นำเลยพี่ เยอะโคตรเมื่อยเลยอะ เจอถนนไปแบบเมื่อกี้โอ้ไม่อยากขี่เลยปวดกระบาล จะอ้วก ต้องให้พี่วิทย์นำนะครับผมป่าขี้เก่าแก <laughs> แกนี่สุดยอดแล้วเรื่องทางแถวเนี้ย ขี่อย่างกับบ้านตัวเอง พี่วิทย์นี่เป็นฟอร์ซ่าที่ขี่นำหน้าตัวพันเลยนะ ตัวพัน5 คันอ่ะขี่ตามหลังแกไม่มีใครรู้ทางสักคน โอ้ยลั่นโพด เอาแล้วเอาแล้วแบนโค้งกันใหญ่แล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้แต่ยังได้แบนเลยนะกระโดดเป็นกบ
แท็กทำไมตอนเราอ่ะเตะลงไปเกียร์หนึ่งมันชอบเป็นเกียร์ว่างอ่ะ
บางครั้งพี่
เหรอ คือแบบตกใจเลยอ่ะ
ฮะ โคตรเมื่อยเลยอ่ะไอ้อะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเป็นซอยใหญ่แม่งซอยแคบ
เออ โอ้แล้วดูเขาไม่จอดสักไกลเลย ไอ้บ้า
อันนี้สัมมกรไง เนี่ยสัมมกร
ว้าว อยากมีส่วนร่วมนะเราเนี่ย
เอามันจอดไกลอ่ะ
โคตรเมื่อยเลยปวดตูดหมดแล้วเนี่ย
เราจะโดนตำรวจร่วมไหมอ่ะ
รวบบอกว่านู่นเลยครับแกนนำครับฟอร์ซ่า
ฟอร์ซ่าตอนออกตัวมันจวดนะ
แรงมากเลยอะ
มันจวดเลยอ่ะเราต้องแบบค่อยๆออกเลย
ไม่มีใครตามพี่เลยนะเขาอยู่หลังๆกันหมดเลย
คนเดียวเลยทางเร็วมากอะ
ใช่ โคตรเมื่อยเลยอะ เมื่อกี้เขาด่าเขาบอกพี่ด้วยเนี่ยอะไรนะ
อะไร
ที่ว่าถ้าถอยไม่ได้ก็ให้ดับเครื่องหรืออะไรเนี่ยแหละ
อ๋อเขาบอกเด็กมันเยอะ
อ๋อ
ซอยนี้เด็กมันเยอะอย่ามา
จะให้ผมไปไหนผมยังไม่รู้ทางเลย
สรุปเราจะไปไหนอะ
ฮะ
สรุปเราจะไปไหนอะ
น่าจะไปเสาชิงช้า ไปตรงที่เราถ่ายรูปกันน่ะที่เรานั่งเล่นกับผู้พี่มนัสอะ จำได้ไหม
ช้าก็ดีนะเพราะว่าบิ๊กไบค์มันขี่ผ่านเลย
ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงที่ว่าเราไปถ่ายรูปกันน่ะแล้วตึกมันไม่เปิดไฟอ่ะพี่ เนี่ยวันนี้มันเปิด มันอยู่ใกล้ๆกันน่ะเดี๋ยวเราค่อยขี่ไปก็ได้ นั่งพักสักหน่อย
ไปนะครับใครยิงลูกล้อใครยิงลูกล้อ
<laughs> ทางอ่ะดิ เห็นแล้วปวดขี้เลยทาง พี่อาร์ตออกตัวไฟแดงดับ แล้วบอกจะยกล้อ อุ้ยเอสพันตัวใหม่ โอ้สวยโพด โอ้ยปวดตาเลย อ้าวพี่ฟิล์มมาเนี่ย ไกลไหมพี่ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรของท่านเนี่ย เบิ้ลใส่เฉย ไม่มีชิปดาวอ่ะสิ
ไม่มีเหมือนกัน หาซื้อดิ
ฮะ
สปอนเซอร์เลย
ไม่ของพี่อะไม่มีของผมอะมี ไกลไหมพี่ เหมือนขับวนไปวนมาเลยนะ บ้านพี่อยู่แถวนี้ไหม ลาดกระบังนี่เลยสุวรรณภูมิไปอีกใช่ไหมพี่
ก็อยู่ ลงโยตัว
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่าเลี้ยวตึกนี้วะ
ใช่เหรอ ใช่ปะ ใช่ปะพี่วิทย์ ไม่ตึกมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออมันต้องไปอีกวะ อีกแยกนึง
ไม่รู้อ่ะตึกมันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
เขียนว่าแยกสามย่านอ่ะ สามย่านอ่ะมันเขียนว่าแยกสามย่านอ่ะ ไฟแดงหน้ามั้งเนี่ยไฟแดงหน้าแหละเลี้ยวขวา
โคตรเมื่อยเลยขับสปอร์ตอะ ขากลับพี่ขับรถผมไหม
ฮะ
ขากลับพี่ขับรถผมไหม
ทำไม
เมื่อย
ขับไม่นี่กลัวมันพุ่ง
ฮะ ธรรมดา
กลัวมันพุ่งไงครับ จำซอยเข้าได้ใช่ป่ะ
จำได้พี่จำได้ จอดป่ะพี่5 วิเองน่ะ
อะไรครับเนี่ย
คิดว่าจะไม่จอดซะอีก คิดว่าจะไม่จอด ผมคิดว่าพี่จะไม่จอดนะเนี่ย <laughs> นึกว่าพี่อาจจะแหกไฟแดงแล้วละ
หายแล้ว
อะไรนะพี่
ไปไกลป่ะ
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยตึกเนี้ยพี่มันจะเปิดไฟ
อะไรพี่อากาศร้อนน้ำมันเบรกหน้า
อ้าวมันไม่เห็นเปิดเลย
เบรกไม่อยู่พี่มันค่อยเลยช่วงนี้
พี่ทำไมไม่เห็นมันเปิดเลยอะไฟอะ
อ้าวแล้วพี่ซันบอกเสาร์ที่เปิด
เออพี่ซันก็บอกผมเสาร์อาทิตย์เปิดเหมือนกัน
เส้นนี้ไม่ใช่หรอเนี่ยเส้นยาวเนี่ย
มันจะเป็นสีม่วงพี่
ไอ้แจ็คลมเข้าน้ำมันเบรก
ใช่เหรอ
หายแล้ว เอาไม่อยู่
เฮ้ย เบรกไม่อยู่พี่เบรกจม
เบรกตีนอย่าง
กำเยอะๆดิพี่กำเยอะๆดิมันจะหายเปล่าไล่ลมอะกำไล่ลมอะ ไล่ลมเลยกำ ต้องใส่ขวดนมลูกอีกแล้วมั้งต้องใส่ขวดนมลูกอีกแล้วมั้ง
เข้าได้ไงวะ
เฮ้ยตรงนี้ อ๋อ
ตีนเบรกได้อยู่ใช่ไหมพี่
พี่ก็เอาขายัดล้อหน้าดิ เหมือนจักรยานอะ ยัดตรงดิสเบรกอะ
พี่เบรกตีนเอา เบรกเอาตีนอะสไลด์อย่างเงี้ย
ลากอะเอาขาลากอะเวลาเบรกอะ
โอ้ยถึงว่าแต่รองเท้าขาดหมดอะ
ถ้าขาพี่ไม่พอขาแฟนพี่ช่วยก็ได้ ช่วยกัน
เท่าไหร่ขวา
เลี้ยวขวา
คน
อุ้ยแน่นอนเกิน เข้ามาถ่ายรูปกลางเมืองอย่างนี้นะผมกับไอ้ตึกอันเนี้ยเขาเรียกตึกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ข้างไหนพี่ซันบอกเปิดไฟจะบอกนะมันเปิดแค่เนี้ย หากากเลยนะ เบาๆเด้อจ้า เรื่องนี้แบบว่า ไม่เห็นมีใครมาเลยอ่ะ อุ้ยดีจังเลยไม่มีใครมาเลยยูฮู ไหนอะมันเปิดแค่นี้นะ ไหนอะเดี๋ยวบอกนะมันเปิดแค่นี้
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ไงแต่พี่เขาบอกว่าเขาเปิดวันเสาร์อาทิตย์ เหงาเลยดิใครมีคนบอกมาอีกทีด้วยแกประเด็นอ่ะ
เอาไม่เห็นจอดใกล้กันอะมาด้วยกันมั้ยน่ะ
นี่ไงของเปิดอยู่ มันกระพริบไงแต่ว่า
ไหนอะ
เขาแบบโหมดประหยัดไง
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
อ๋อโควิดแล้วนะช่วงประหยัดไฟช่วงประหยัด
เอามาด้วยกันมั้ยนะครับทำไมจอดไกลยังอะ
เมื่อยจริงคนก็ตกลงให้เราเพื่อนเนาะ
พอให้เราหายร้อนพี่อาร์ต